Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการเพศศึกษา 25 น.นะครับดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะเหมียวค่ะ ได้ทาง I-News channel นะคะ เวลา 5 ทุ่ม 20 ถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เราเจอกันทุกค่ำคืนนะคะ
ครับ ก็ มัน เป็นรายการที่เราก็ต้องพัฒนาไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เราเจอคำถามแล้วก็เจอคำที่พยายามสอบถามมา ทั้งในรายการ แล้วก็ทั้งที่คุณผู้ชมขอเบอร์ส่วนตัว แล้วก็โทรกันเข้ามานะครับเพราะว่าเบอร์ส่วนตัวที่โทรกันเข้ามาเนี่ยครับ มันเป็นคำถามที่ หนักๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เจ้าตัวที่ถามมาที่ปรึกษามาก็บอกอยู่ว่า กลัวคำพูดจะหลุดถ้าโทรในรายการแล้วบางทีมันอาจจะพูดแรงไปหรือหนักไปก็เลยไม่กล้า ก็ไม่เป็นไรครับ นะครับบางทีท่านคิดว่ามันหนักไปก็ โทรศัพท์ขอเบอร์จากเจ้าหน้าที่ทีมงานของเรานะครับเบอร์ส่วนตัวผมนะครับแล้วก็โทรปรึกษาได้โอ้โหโทรกัน วันหนึ่งเป็น 10-20 รายเลยยอมรับแล้วครับมากแต่ไม่เป็นไรครับเพราะผมถือว่า ผมทำงานเพื่อรับใช้นะครับแล้วก็ไม่นั่น ทีนี้ในส่วนหนึ่งของเพศหญิงนะครับที่โทรกันเข้ามาแล้วก็ มากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง มดลูกเกี่ยวกับเรื่องไอ้ ตกขาวอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ผมรับเรื่องแล้วเนี่ยพอมันมากแล้วผมไปค้นคว้าแล้วครับไปหาทางค้นคว้านะครับพยายามหาข้อมูลที่ให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับเอามา เฉลยกันเอามา ทำความกระจ่างให้กับ คุณผู้ชมนะครับเนี่ยครับอย่างวันนี้นะครับ ผมจะนำตัวอย่างนะครับนี่นะครับนะฮะไม่ทราบว่า ฮะช่วยจับสักนิดหนึ่งนี่นะครับเป็น มันจะชัดไหมเนี่ย นะครับมันเป็น ภาพ เนี่ยครับนะครับเป็น มดลูกโตหน่วง แล้วก็ต่ำ แล้วก็หย่อน ถูกไหมครับทีนี้ นี่คือ ความผิดปกติของมดลูกนี่แหละครับเห็นไหมครับว่าตรงที่ของเสียตกค้างนั่นนะครับของเสียตกค้างนั่นก็คือทำให้ มดลูกเนี่ยนะตรงช่วงล่างมันเนี่ยมันบวมแล้วก็ใหญ่ขึ้นมานะครับบวมแล้วใหญ่ขึ้นมาทีนี้ในส่วนประกอบข้างๆนี่ก็คือพวกผังผืดมั่งพวกก้อนเนื้องอกอะไรต่างๆที่มันจะเกาะติดอยู่นี้ไอ้ตัวนี้แหละครับที่ทำให้ เป็นของเสียที่ทำให้เกิดกลิ่นเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นเชื้อรา นะครับและที่ว่าบอกว่าตกขาวออกมาก็เกิดจากไอ้พวกของเสียนี่แหละครับที่ ตกค้างอยู่ตรงไอ้ตรงมดลูกนั่นนะครับตรง ถ่วงมดลูกข้างล่างนั่นนะครับทีนี้มันก็จะค่อยๆซึมออกมาทีนี้พวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียอะไรมันก็จะออกมาเรื่อยๆถ้าอยู่ในอาการอย่างนี้นะครับ พอเวลาใช้น้ำล้างน้ำฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็ได้สักระยะเดียวเท่านั้นเอง นะครับอันนี้ คือความผิดปกตินะครับแล้วทีนี้เราก็มาดูไอ้มดลูกปกตินะครับตอนนี้มาดูมดลูกปกตินะครับ ดู ครับเดี๋ยวขอช่างเทคนิค ขอภาพอีกนิดนึงนะครับ เป็นมดลูกปกตินะครับเนี่ยครับ ครับ เป็นมดลูกปกติเห็นไหมครับว่า ในส่วนล่าง มันจะไม่พองไม่บวมมันจะเป็นรูปรีของมันเรียบร้อย นะครับมันจะไม่มีของเสียสะสมไม่มีมันเพราะถ้าไม่มีของเสียแล้วเนี่ยกลิ่นก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็ไอความหอมความอะไรต่างๆมันมี เนี่ยแหละครับ คือข้อเปรียบเทียบทีนี้ว่าถามว่า ไอสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นยังไง มดลูกที่เป็น ที่มันมีอาการกันนั่นนะครับมันมีอาการกันนั่นนะครับ อย่างต้นๆนะครับที่ว่าเราจะไม่ทำให้มดลูกที่มัน ผิดปกติ นะครับ คือหนึ่งนะครับที่ พวก มดลูกที่ผิดปกตินะครับมันจะมีแบบไอ้หน้าท้องมันออกจะออกอาการนิดๆจะทำให้เรารู้นะครับสองก็คือ จะปวดท้องประจำเดือนพอเวลามีประจำเดือนแล้วมันจะปวดนี่ก็คือ ไอ้การปวดเนี่ยบางที มาน้อยมามากหรือว่ามาก่อนมาหลังพวกนี้ถือว่าเป็นเคสของไอ้พวกมดลูกผิดปกตินะครับแล้วก็แน่นอนครับพอผิดปกติ
ค่ะ
ภายในมันก็จะมีกลิ่น พอมีกลิ่นปุ๊บมันก็จะมีสารตกขาวอะไรต่างๆออกมา ทีนี้ช่องคลอดเนี่ย มันจะรู้ตัวเองเลยล่ะครับถ้ามดลูกผิดปกติเนี่ย มันจะแบบมันจะ หลวมๆมันจะไม่กระชับไม่อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็มัน รู้เลยว่าขอบภายในมันจะมีผังผืดประเกาะกันอยู่อะไรกันอยู่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความหย่อนยานของ ระบบภายในแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเวลาร่วมเพศแล้วเนี่ย จะมีอาการเจ็บ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันเกิดอักเสบแล้ว มันเกิดผิดปกติมีของเสียสสารอะไรต่างๆตกค้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มันก็จะทำให้เจ็บให้อะไรต่างๆใช่ไหมครับ นี่แหละครับ นี่คืออาการทีนี้ถ้าเกิดอาการอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดอาการอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องรีบหาหมอเลยครับ ต้องรีบไปหาหมอเลย คือคนเราเนี่ยถ้ามันปกติเนี่ย ไม่ว่าจุดไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นนิ้วจะเป็นข้อจะเป็นอะไร เราต้องเหมือนกับเราไม่รู้ว่ามันมีถูกไหมเหมือนกับเราไม่รู้ว่ามันมีนั่นก็คือปกติ แต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันมีจิกจิกจักจักมีไอ้ ตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรตรงนั้นนั่นแหละคือความผิดปกติ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องมดลูกเนี่ยทีนี้ไอ้เรื่องของ ไอ้ต้นสายปลายเหตุของมันจริงๆเนี่ย เท่าที่ผมดูจากไอ้ดูจากข้อมูลมาเขาบอกว่า แต่ก็ต้องแต่ตามข้อมูลเลยนะครับเขาบอกว่า พวกที่ชอบกินของ
หมักดอง
ผลไม้ดองหมักดองอะไรพวกนี้ฮะมันจะเกิดก๊าซแล้วก็เกิดสาร
ค่ะ อ่า
แล้ว มีอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าน้ำมะพร้าวด้วยนะ
อ๋อ
น้ำมะพร้าวนี่มันจะทำให้เกิดสารเขาบอกนะ ในข้อมูลเลยนะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยแล้วจะเกิดสารด้วย นะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ถ้าเลี่ยงได้เราก็ควรจะเลี่ยงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าไอ้มดลูกของเราเนี่ยผิดปกติ นะครับผิดปกติ ก็คือการหาหมอ แต่ถ้า เราไม่หาหมอ มันก็ต้องหาตัวยา ทีนี้ถ้ามีตัวยามันมีแล้วครับตอนนี้มันมีแล้วแหละครับตัวยาที่จะรักษาไอ้มดลูกไอ้ภายในพวกตกขาวพวกเจ็บพวกอะไรต่างๆพวกอักเสบอะไรต่างๆเนี่ย ก็ เอาไว้ค่อยๆผมจะหา ไอ้ผลแล้วก็รายละเอียดเอามาบอกเล่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็เสนอให้รู้นะครับว่าไอ้มดลูกเนี่ย ที่ โอดควรกันว่าที่เป็นกันอยู่อย่างนั้นเป็นกันอยู่อย่างนี้นี่แหละครับ มันจะต้องมีสาเหตุเมื่อมีสาเหตุมันก็จะต้องเป็นการรักษา นะครับแล้วก็วิธีการรักษาต่างๆเราจะนำมา บอกเล่ากันอีกทีหนึ่ง ไอ้เรื่องมดลูกเราก็ผ่านไปทีนี้ มีอีกของเพศชาย โทรศัพท์มาคุยเรื่องยาเขาบอกปัจจุบันนี้ยาเนี่ย ไอ้ที่เสริมเติมพลังเนี่ยโอ้โหมาเยอะเหลือเกินมันเป็นร้อยร้อยชนิด ก็โทรมาถามว่าตัวไหนดีผมบอกผมไม่รู้เลยว่าตัวไหนดี แต่ ผมมีข้อมูลให้รู้ว่า ยาพวกนี้มันเป็นยาสมุนไพรสมุนไพรไทยสมุนไพรจีน มัน มีผลดีด้วยกันทั้งนั้นนะครับไม่มีผลเสีย แต่ทีนี้หมายความถึงว่าบางครั้งเนี่ย บางตัว อาจจะถูกกับบางคน แต่บางตัวอาจจะไม่ถูกกับบางคน อันนี้เป็นนะครับอันนี้เป็นกลางนะครับเป็นกลางนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย เวลาทานอีกเหมือนกัน คนเราเวลาทานยาเกี่ยวกับไอ้ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศเติมพลังอะไรต่างๆนี้ ก่อนอื่นนะครับ พอทุกคนเนี่ยพอทานยานี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยจะต้องคิดทันทีเลย คิดว่ายามันออกฤทธิ์เหมือนกับที่โฆษณาเลย จริงๆมันไม่ใช่นะครับ จริงๆไม่ใช่เลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าไอยาที่ออกฤทธิ์จริงๆเนี่ย มันต้องถามตัวเองว่าตัวเองเนี่ย มันเต็มเท่าไหร่แล้วกับไอ้พลังของเราตัวนั้นบางทีอดนอนล่ะ ใช่ไหมอดนอนนอนไม่พอ นะครับแล้วก็ไปกินยา มันก็ต้องไปเสริมไอ้ที่เราอดนอนเนี่ยเสริมให้เต็มก่อน
ค่ะ
นะ ทีนี้พอ บางทีอารมณ์ หรือ ทานไม่ดีร่างกายไม่ดี ไอ้พวกนี้มันต้องกินค่อยๆสะสมสะสมเข้าไปเรื่อยๆแล้วค่อยฟื้นฟูตัวเองออกมาถ้าร่างกายตัวเองเต็มร้อยนะพวกนี้กินปุ๊บเนี่ยมันปังทันทีเลย ก็นี่แหละมันต้องใช้ยาให้ถูกหลักแล้วก็ต้องดูตัวเองด้วยนะครับเอาละครับในช่วงเบรกแรกนี่ก็ขอเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นข่าวสารที่นำมาเสนอกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันในช่วงที่2นะครับ
ค่ะ
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.